ไม่อยากพูดกับท่านผู้ชมอ่ะ คือสาเหตุที่ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยอะ เบื่อ คือเบื่อ คือแบบทำคลิปมันยากอ่ะทุกคน คือผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว แต่ผมก็จะต้องไม่ค่อยได้ทำคลิปหยุดบ้าง ไม่ไม่ทำบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า วันๆผมไม่ผมต้องเรียนออนไลน์จากห้องซูมนะครับ ห้องซูมอะเข้าใจไหม ซูมอะเข้าใจไหม เมียต่อยหน้าท่านผู้ชมแม่งเลย วันนี้ก็จะมีมารีวิวการ์ดกันแล้วครับผม วันนี้ผมจะเล่นเป็นการ์ดแมวนะฮะ ใครเป็นสายแมวต้องใช้งานนะฮะ สายแมวมันต้องใช้การ์ดนี้นะฮะ แมวเป็นของเหลว จากที่กี้เนี่ยผมไปดูมานะ เขาบอกให้ใช้การ์ดของเหลวไหนว่าการ์ดของเหลว ผมก็ไปดูเพิ่มความเร็วมุดท่อสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใส่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็การ์ดนี้นะครับ ดีมากๆเลยฮะ ทุกสิบเจ็ดวิเราจะได้รับชาร์จพลังโจมตีหนึ่งครั้งคือแบบ เราตีทีเดียวตายเลยอ่ะ หนูตายแล้วเราก็จับเก้าอี้มามาผูกเลย มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอ่ะคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ระดับความสามารถ แล้วก็ผมมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมด้วยนะครับ ชุดเดลกาโร จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมซื้อไปแล้วอ่ะ รู้ไหมครับทุกคนชุดเดลกาโรนี้ ไม่อยากจะพูดอ่ะ มันแบบดีนะครับทุกคน เนี่ยคุณสมบัตินะความทนทานนี่ทุกอย่างก็ดีหมดนะ คือความแข็งแรงก็ดี ฟื้นฟูก็ดี ความฟื้นฟูผมว่าเวลามันฟื้นฟูเนี่ยมันช้า กับขอบเขตโจมตีนี่มันก็ มันก็น้อย พลังโจมตีนี่คือหกอัตราโจมตีเจ็ดความไวนี่คือห้าจับหกหลบหลีกหกเทคนิคแปดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ทุกคนทุกคนคิดว่าตัวไหนที่เก่งที่สุดในตัวละครหนูครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ ตัวไหนที่โหดที่สุดผมว่าคือเจอรี่ฮะ ถามว่าทำไม บอกว่า skill ค้อนตัวเนี้ยมันกากใช่ไหม ทุกคนอ่านว่ามองว่ามันกากนะครับ ที่จริงมันก็กากจริงของมันนะ แต่เราต้องไปปลด skill นกหวีดก่อนนะฮะเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมัน นี่ skill นกหวีดเนี่ย คือกดปุ๊บมันจะปล่อยนกแบบมาโปรยระเบิดเวลา แมวมันถือเพื่อนมาเนี่ย เพื่อนก็หลุดออกจากมือแมว มันเป็น skill ที่ป่วนมากๆ แล้วผมใช้ระดับความชำนาญสิบ ทุกคนครับ วิธีทำ skill เอ่อ เอ่อ นกหวีดเนี่ย อย่างแรกเลยนะ ระดับความชำนาญต้องเต็มสิบก่อน เสร็จแล้วเราต้องมี skin ของเจอรี่สี่ skin นะ แล้วเข้ามาตรงตรงนี้ฮะ นี่เขาดูความสำเร็จ คือระดับความชำนาญมันต้องเต็มต้องต้องเต็มสิบก่อนนะถึงจะมีการ การเติบโตของตัวละครนะมาให้ให้เราทำแบบนี้นะฮะ คือเราอะต้องมีสี่ skin มันจะได้แบบ แปดสิบมันจะได้ประมาณ เออ เออประมาณเท่าไหร่แล้ววะ ห้าสิบห้าแต้มเอ้ย เจ็ดสิบห้าแต้มนะครับผม แล้วเราก็ไปไล่ทำอีกห้าห้าแต้มของคะแนนอย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยซึ่งผมทำแล้วไปสิบสิบครั้งนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำ quest นี้นะฮะโหมดคลาสสิกโหมดจัดระดับใช้อาวุธค้อนยักษ์โจมตีมาสิบครั้ง นี่ใช้ตัวนี้นะครับ พอเราเสร็จแล้วเราจะได้พิมพ์เขียวอาวุธนะครับผม หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ตัวละครฮะเข้ามาอีกรอบนึง อ่ะเข้าที่เจอรี่นะครับผมแล้วเราก็จะมีไอตัวปุ่มใช้งานอยู่ตรงนี้ด้านล่างของ skill นกหวีดที่ผมที่แต่ว่าผมปลดล็อกแล้วนะครับผม ก็กดปุ่มนี้ชุบก็กดเสร็จปุ๊บก็เราก็จะได้ ตัวจะได้ skill นกหวีดมา ซึ่งเราจะต้องมีเหรียญเงินด้วยประมาณหกพันกว่าเหรียญซึ่งตอนนี้ผมดองประมาณสิบ ร้อยพัน โอ้ ดันชีเท่าไหร่วะผมไม่เคยดูเลยอะผักชีเจ็ด เทคนิคห้าทีหกเจ็ดแปดข้อด้อยของมันมีอะไรบ้างวะ ข้อด้อยของมันก็ระดับเทคนิคคือกระโปรง นักกระบี่ทัฟฟี่ตอนนี้ผมก็ คือผมเคยเช่ามาแล้วนักกระบี่ทัฟฟี่นะ ผมแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับนักกระบี่ทัฟฟี่ ส่วนราชาเจอรี่ทุกคนก็อย่าซื้อมันนะฮะ อย่าซื้อมัน ตัวเป็นตัวที่กากอยู่แล้ว แต่ผมว่าตัวไหนที่มันเล่นมันเล่นได้ดีนะ จาก ก็คือมีคาร์บอยเจอรี่กับ ซิดนีย์ แล้วก็ นักสืบทัฟฟี่ กับนักมายากลนะครับผม นักมายากลผมก็เคยเล่นอยู่เหมือนกันนะ ใช่ผมเคยเติมผมไม่เคยเติมนะผมเป็นสายฟรี มันก็มี เนี่ย skill ไอ้ ขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจอ่านทุกคน ขี้เกียจอ่านจริงๆ จะได้แต่งตัวดิเราอยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง โห โอ้โห อย่างเท่ หล่อเท่เหล่ท่อ เล่นแบบนี้เลย พอพอพออย่าเล่นแบบนี้ stop วันนี้ก็ เออ งั้นอยากลองดูซิว่า skill นกหวีดจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ทุกคนครับ ถ้าเกิดเข้ามาในหน้านี้แล้วบอกว่าให้แนะนำนะครับ ที่อย่าไปกดคำว่าแนะนำนะ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ กดคำว่าเลือกหนู เนี่ยมันจะขึ้นตัวนี้นะครับ อย่าไปกดอะไรมัน ให้กดปุ่มเลือกหนูที่มันเป็นจางๆตรงนี้ อ่า แล้วกดปุ่มเริ่มจับคู่นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยเล่นเล่นไอ้นั้นให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องไปเล่นแนวท่านผู้ชมสักกี่สักหนึ่งตานะครับ ผมเล่นโหดมาก โหดจริงนะครับผม ไม่ล้อเล่น คนเขาไม่ล้อเล่นอ่ะ แล้วเขาจะล้อทำไมอ่ะครับ มาครับ แล้วคราวนี้ผมใช้ เอ่อ ตัวนี้ครับร้อยเขาล็อกตัวละครกันก่อน ไอ้หนูราชานี่ก็มันก็ไม่ค่อยร้ายแรงอะไรกับเรานะ เจอนี่จะเป็นคนยักษ์ก็กระโปงนะครับผม โอเคครับ ทุดเดิลการู โอเคครับ นี่ ชาร์จพลังโจมตีครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวดีมากเลยชาร์จชาร์จพลังโจมตีนะครับผม ดีสุดๆ เดี๋ยวข้อตัดไปหน้าเกมเลยนะครับผม เสียงอาจแหบหน่อย อุ้ยตัดสิ โอเคครับผมมาแล้วนะครับผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ตัวตรงรูไหนวะรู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 
A robot mouse is on site.
โอ้ โหเกิดมาสดๆร้อนๆเลย ไม่พี่ไม่พี่ตบหน่อยนะน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ครับ
Come chase me if you dare.
พูดอย่างนี้อ่ะ ผมเกลียดคำ พูดมัน รำคาญนะนะเจ้าหนูนักสืบเจ้าหนูนักสืบ มาก็ตบซะดีๆ มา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  มามามาผมก็ อุ้ยไม่ต้องใช้ skill มันเลย มันมันเก็บได้กี่ตัวแล้ววะ โอเคโอเคผมต้องเก็บได้ตัวนี้นะจะได้ skill หลาย skill เลย หมาเนี่ยมันก็มากับจังหวะที่มันไม่อยากมาเลย มามันเก็บ อี พี ได้ก้อนหนึ่ง แต่ว่าเราจะทำกับดักให้แบบ
A mouse is on site.
อ่าเดี๋ยวมันมา มันมาปุ๊บ อุ้ยยับกับเหยียบกับดักดิ โอ้ไปโดนก่อน อุ้ย
The mice have picked up some cheese.
ก่อนนะจ๊ะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ผมไม่น่ารักกันเลย อุ้ยตีว่าวอีก โอ้โห เออเอาไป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  กินไปกินไปจุ๊บจุ๊บกินไป มาถึงก็ โอ้ นี่ไง ตาแดง จ้า
Use your items, everyone.
สไปสไป เอาสไป
The mice have picked up some cheese.
แล้วสไป สไปไม่จับเอาเออนั่นแหละ อุ้ยใครไม่รู้ปลุกหมาแล้วมันคนแล้วมันปลุกเอง เราเป็นคนเหยียบเองอีก โอ้ เค้กเค้กกินให้หมดเออ ยำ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  มาแล้วหนึ่งตัวเหยื่อเรา
The mice have picked up some cheese.
เอาโอ้ย
A mouse has been eliminated.
อุ้ยหนูนักสืบ มันอยู่ตรงนี้วะรู้สึกเหมือนจะอยู่ตรงนี้มั้ง มันอยู่ตรงนี้ เปล่าวะ อุ้ยปิงปิงปิงตะกี้มันค้าง จุ๊บไปก่อน อ๋อแหลกๆจัด โอ้ยทุกคน โอ้ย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 อ๋อ
They've pushed through a wedge of cheese.
ไอ้ ไอ้หนูพวกนี้มันชอบแบบ ไปไปไปเราไปข้างล่างดีกว่า ไปไป ไป
The mice have picked up some cheese.
โอเค ลงมาเจอจุ๊บนะจ๊ะ นี่ครับ ไม่ใช่ผมหรือเปล่าครับ จับผูกทีเดียวครับ ตะกี้คือผมจุ๊บไปก่อนให้มันแบบกดทีนะ กันไว้ก่อนทุกคนเผื่อแบบ มันหลุดอะ มันหลุดจากมือเราเว้ย เฮ้ตาแดงมาอีกละตาแดงมาละ เนี่ยการ์ดดี เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ของก่อน โอ้ย ก็ โอ้ยกินอาหาร โอเค จุ๊บไปก่อนตอนนี้คือให้มันหลอดอ่าอยู่ใต้โต๊ะ โอ้ยว้าวอีก นี่ จับทีเดียวไม่ต้องผูกอ่ะ ไป ไปกันดีกว่าไปกันเถิดลูกไปกันเถอะไปกันเถิดไปกับพ่อกับแม่นะจ๊ะ
A mouse has been eliminated.
แค่เนี้ย เราเพิ่งมาช่วยมันช่วยมันก่อนดิผมอยากให้มันช่วยอ่ะ ไปปะ เราไปหาเขาดีกว่าแต่เราไม่จะไม่ทำอะไรเขา แบบน่ารักนุ่มนวล ไอ้หนูที่สูงมันน่าจะอยู่แถวนี้นะ ไม่เคยใช้ skill น้ำหอมเลย นี่ติดน้ำหอมนิดหน่อย มีน้ำหอมนิดหน่อย
A mouse has been eliminated.
แค่นี้นะครับ บางช่วงผมเงียบไปหน่อยนะครับผมเนี่ยงานมาใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานอีกแล้วนะครับทุกคน งานใหม่งานใหม่โอเคนะครับ ศิลปะความสมบูรณ์ พลังให้เพื่อน เฮ้ย เฮ้ยบ๊ายบายครับท่านผู้ชม แหมสวัสดีนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอ่าไม่ได้ลงคลิปมานานก็ขอโทษด้วยนะ บาย เออลืมอย่างหนึ่ง อย่าจบคลิปก่อนนะครับผมอยากจบคลิปก่อน ต่อไปเดี๋ยวจะ มาเล่น Roblox ทุกทุกคนดูหน่อยนะแต่อาจจะต้องเข้า map ก่อนนะ map ที่ผมจะเล่นก็คือ Train เอ้ย Car versus Train นะครับผม ก็ไอ map ตอนที่ว่าผมเล่น ไอ map นั้นอ่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ทุกคนดูนะ อันนี้การตั้งค่าพื้นฐานแป๊บนึงนะทุกคน ว่าอัด เอส ดี ระบุตำแหน่งฝากดูแลแมวฝากดูแลหนู อันนี้นัดหมายที่มองเห็น ซ่อน ที่การทำงาน โอโต้อัตโนมัติ เก็บอัตโนมัติโอเคปุ่มแมว จบตีปุ่มตั้งแต่ครับขั้นต้น แนะนำอิสระ ไอเทมโต้ต่อ skin skin ติดตัวติดตัว skin กระโดด โต้ต่ออิสระขั้นสูง โต้ตอบไอเทม ปุ่มหนู ก็เป็น เอ่อ รับชมวิดีโอคอมเมนต์สื่อ อ่าน ค่าแรก รอก่อนเข้า โอเคหรือว่าอะไรแล้วเชียว ไทยกดเป็น เราเป็นจีนบ้างอะ เดี๋ยวค่อยวันหลังแล้วกันวันหลังที่ผมไม่ได้เล่นแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็มันก็ค่อนข้างจะยาวนะ ยาวไกลฉันจะไปอวกาศ อวกาศอวกาศอะคือตืดตืด เพลงอะไรของเราเนี่ยร้องมั่วเปล่าเนี่ยเรา ฮะ ไม่มั่วโว้ยไม่มั่วโว้ย เฮ้ยเปิดการ์ดสักหน่อยก็ จะเป็นไร ก็เหมือนเดิม เออ มันได้แต่ของโง่ๆกระจอกกระจอกอย่างเดียวแหละโอเค ในบัตรความรู้ดีกว่า เฮ้ยทุกคนคลิปนี้มันก็ยาวเป็นพิเศษเลยนะครับอาจจะมีเสียงเอ่อไอก็ได้นะครับพ่อผมก็มาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ การ์ดไม่ดีการ์ดกระโปงพอพอ เนี่ยทุกคนอยากได้การ์ดไหนในในที่ผมไม่ได้รับนะ ไม่ว่าจะโจมตีมึนพอมันก็จะมึนแบบ ศูนย์จุดหก วิมันจะมึนแบบมึนตึ๊บเลยทุกคน ชนะการโจมตีความรู้สึกโมโหเสียสละเสียสละนี่ก็คือแบบพอเราช่วยจากเอ่อลงจากจรวดปุ๊บเนี่ย โอ้เสียข้อความพอลงจากจรวดอะคือเลือดของเราจะลดไปแต่เพื่อนมันจะเพิ่มเต็มโหลดไงเนี่ยเป็นการเสียสละคือไม่ให้เพื่อนเราอะโดนถ้าเกิดเราเล่นเก่งอะให้เราใส่การ์ดนี้ได้ถ้าเกิดเราเล่นไม่เก่งอย่าใส่การ์ดนี้นะมันจะกลายเป็นการ์ดกระจอกทันทีการ์ดนี้มันจะใช้กับหนูนักสืบหนูนักสืบอะต้องไม่ต้องแบบหายตัวแล้วไปช่วยเพื่อน เจอที่ธรรมดาทำไม่ได้ ราชาต้องทำยังไงใส่เกราะไปช่วยเพื่อน เกราะคือต้องเป็นโล่นะไม่ใช่กระดิ่งคาถาต่างหาก ส่วนเลื่อยเหล็กนี่คือต้องใส่ทุกคน เลื่อยเหล็กเนี่ยเวลาเราแบบคือโจมตีจนแบบเมียเลือดเราหมดอะปกติต้อง ตายเลยใช่ไหมแต่เนี่ย เลเวลหนึ่งเนี่ยสี่วิกว่าตายอะทุกคนกว่าจะตายอะลงทุกคันทุกคนนึงภาพดูสิคือแบบเราอยู่แบบใกล้จะตายแล้วอะเราต้องวิ่งไปหาต้องวิ่งหนีอะสี่วิทุกคนคิดว่าทันไหม อืมผมว่าทันนะ ยะการ์ดเหยียบกับดัก ก็ต้องใส่ทุกคนมันจะแบบไม่ถูกกับดักไงทุกคน เอ้ยพูดมาเยอะแล้วเนี่ย โอเคโคยแตกอยู่แล้ว แต่ผมก็ต้องตั้งใจทุกคนให้พวกคุณได้ดูกันนะครับทุกคน ผมว่าสิบเจ็ดผมว่าไอเนี้ยเนี่ยพวกคนการ์ดเอ่อชาร์จพลังโจมตีเนี่ยผมว่ามันดีจริงนะ เจ๊การ์ดนี้ก็การ์ดกระโปง อันนี้ก็การ์ดไม่ดี โคโรนาไวรัส พอพอพอ หารอยเท้าคือ พวกอะไรเนี่ย บายทุกคน คลิปนี้ ยี่สิบเอ็ดนาที บาย พอเถอะบายบายทั้งที